สวัสดีครับ ผมนายชาญชัยชื่อเล่นโชกุนครับ
สวัสดีครับผมชื่อชัยชาญ ธรรมศิริครับก็อายุสิบแปดปีเหมือนกันชื่อเล่นชื่อฮ่องเต้ครับ
อ่าพวกผมสองคนก็เป็นอ่าได้ติดตัวจริงแพทย์โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีครับ
ก็หลังจากที่ผมติดไปก็ดูรายชื่อมาอ้าวเป็นเป็นแฝดแค่คู่เดียวเองนี่ก็ยังรู้สึกดีใจที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองอยู่ครับคือตอนที่ผมแนะนำตัวผมก็บอกเหตุผลไปด้วยแล้วก็ที่ที่เป็นอยากเป็นแพทย์เหตุผลที่เลือกรังสิต
ผมก็บอกว่าผมอยากจะมาเป็นแพทย์เพราะอะไร แรงบันดาลใจจากทางครอบครัวส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นแบบความรู้สึกที่แบบอยากอ่าไปเรียนแพทย์กลับมารักษาผู้ป่วยให้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเขาก็
ในตอนที่มาที่นี่ผมก็ผมก็อย่างแรกก็คือเรียนถนัดแพทย์ไปก่อนก็ตรงอยู่เนื้อหาตรงกับของจริงเลยแล้วก็เป็นตอนตอนสัมภาษณ์ตอนนั้นพี่ๆที่ค่ายก็บอกว่าโคม่ามากๆไม่ได้แล้วต้องต้องต้องเตรียมตัวเพิ่มมากกว่านี้ผมก็ได้รู้ว่าตัวเองผิดพลาดในจุดไหนยังไม่ได้เตรียมตัวในจุดไหนพอกลับบ้านไปก็ไปเตรียมตัวในส่วนนั้นแล้วผมก็สอบติดแพทย์ตัวจริงได้
ในส่วนของผมก็การได้มาได้มาเรียนที่สถาบัน MST MED นะครับก็มีส่วนช่วยทำให้ผมอสอบติดวิทยาลัยแพทยศาสตร์ได้อย่างมากเลยครับสิ่งที่ผมเรียนก็เป็นแบบอันดับแรกก็เป็นความรู้รอบตัวบอกตามตรงเลยว่าคือมันตรงกับข้อสอบที่ผมได้ไปสอบถนัดแพทย์มากเลยครับที่ผมประทับใจในสถาบันนี้มากๆคือเรื่องของการซ้อมสัมภาษณ์ครับคือสถาบันนี้ไม่ได้แบบอ่าคือคือไม่ได้แบบว่าแค่มามาซ้อมสัมภาษณ์รอบเดียวจบนะครับคือน้องๆก็สาสามารถมาขอแบบสัมภาษณ์ใหม่ได้ถ้าเกิดอยากจะแบบคือมองว่าเรายังแบบมีจุดผิดพลาดยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
สามสองหนึ่งได้จริงติดจริงต้อง
ได้จริงติดจริงต้องเอ็มเอส
เอ็มเอสที
ที MED เฮ้
MED เฮ้